ผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องของการเมืองเดี๋ยวดูกันก่อนเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
นะเรื่องของครม.นะฮะเพราะว่าตอนนี้ท่านนายกก็ต้องไปฟอร์มครม.ชุดใหม่ใช่ไหมแล้วตอนนี้โอ้โห
อืม โห พรรคพลังประชารัฐพรรคแตก
พรรคแตกเลยเหรอ
ใช้คำนี้ได้เลยไหม ได้แหละ
ตอนนี้แยกสสเป็นสองส่วนแล้วนะ
ใช่เหมือน แล้วตอนนี้คือชิงพลังกันด้วย ว่าฝั่งไหนจะมีสสในมือมากกว่ากัน
อืม คือถ้าถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
มันมีข่าวว่าบิ๊กป้อม บอกว่าส่งรายชื่อครม.ไปแล้ว
ค่ะ
และไม่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัส
ใช่ค่ะ
วันนี้ในการประชุมครม.นะฮะท่านผู้ชมครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
อ่า คือร้อยเอกธรรมนัสวันนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ
ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยครับ
บอกเลยว่าขอประกาศอิสรภาพ
คือ ผมที่ส่งกลับมาจากเป็นผู้ใหญ่
อืม
ขอแยกตัวออกมา
ก็ยังสถานการณ์ว่า
จาก แหมจะบอกว่าจากพรรคพลังประชารัฐก็คงไม่ใช่
ค่ะ
นะแต่แยกตัวออกมาจากทาง
แต่ก็อยากจะบอกกับพี่น้อง
บิ๊กป้อม
อืม
นะฮะ
ทุกท่านด้วยความ
บอกว่าเดินตามบุคคลหนึ่ง
ไม่
มาหกปี
ทะเลาะกับใคร
แล้วก็รับใช้มามากพอแล้วนะ
ประสบการณ์
นี่ซ้ายมือนั่นคือภาพในอดีตนะฮะ
ค่ะ ในอดีตรักใคร่กันดีมากค่ะ
คน มากพอ
คือถ้าจำได้เนี่ยเคยออกจากพลังประชารัฐไปรอบหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นไปอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่หรืออะไรนี่แหละนะผมไม่แน่ใจเ
ค่ะ
ชีวิต
แล้ว
นี่ยชื่อพรรค
ผม
กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
และชีวิต
แต่ครั้งนี้เนี่ย
ต้องฝาก
พอมีปัญหาเรื่องของการตั้งครม.เนี่ยนะฮะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ทีแรกมีข่าวว่าจะไม่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าขอประกาศอิสรภาพ นะยืนยันว่าไม่อยากทะเลาะกับใคร และไม่ใช่การแตกหักกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ดังนั้น
ส่วนเรื่องรายชื่อรัฐมนตรีใหม่นะฮะให้เป็นหน้าที่ของผู้นำรัฐบาล ไม่ใช่จากพรรคใดพรรคหนึ่ง ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าพรรคไม่ยอมขับออก จะทำยังไง ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็อยู่ไปแบบนี้
การตัดสินใจของ
เมื่อถามว่าตัวเลขสสเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ใครคิดจะ
ของฝั่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
นะครับผู้นำ
กับฝั่งของพลเอกประวิตรเนี่ย ใครจะมีมากกว่ากัน
ยิ่ง
อืม
แต่ก็ใน
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้กันนะครับ
เศรษฐาทวีสิน การเมืองเป็นเรื่อง ผมไม่ ทะเลาะกับใคร นะครับ ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร ดังนั้น วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้อง ต้อง ประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเอง
พูดแบบนี้แสดงว่าชื่อในตำแหน่งรัฐมนตรีก็น่าจะหลุดถูกไหมอย่างที่ท่านพลเอกประวิตรพูดใช่ไหม
นะครับ คือเราต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลไม่ใช่ใครคิดจะเขียนหรือเสนอชื่อใคร นะครับผู้นำรัฐบาลจะต้องเอาตามนั้นไม่ใช่แตกหักผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใคร พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมก็รักคนคนหนึ่งมาก ใช้ผมไปตายผมจะไปตายเลย นะครับแล้วท้ายสุดผมก็ประสบอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่เห็น
อะไรคือ
ผมว่าผมพอแล้ว ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย
พี่นัทจะไปยังไงอะคะ จะไปยังไง
ก็อยู่กันอย่างนี้
โอ้โฮ คำพูดของร้อยเอกธรรมนัส
ผมไม่
ครับ
ทะเลาะกับใคร
ผมเคยรักคนคนหนึ่งมาก ให้ผมไปตายผมก็ไปตาย
อืม อื้อฮือ
ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้
คือพรรค
แต่ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ?
คนบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามาก
ใช่คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็
มันถึงเวลาที่ผมต้อง
คือร้อยเอกธรรมนัสเองก็มาอยู่ตั้งแต่แรกๆอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วมันก็มีกรณีหลากหลายมากมายนะครับ
วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้อง
ก่อนที่จะออกจากพรรคไปครั้งหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยนะฮะ คือทางร้อยเอกธรรมนัสที่บอกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้กัน
ค่ะ
นะเรื่องตัวเลขสสระหว่างฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรค
คนเราต้องเคารพ ผู้นำ
กับสสในฝั่งของหัวหน้าพรรค
คือ
ก็คือพลเอกประวิตร
ผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดพะเยา
มีอยู่สี่สิบสสนะฮะ
ไป เกิด
ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
พะเยา
ร้อยเอกธรรมนัสบอกเดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้กันคือนัดไว้จะแถลงข่าว
อืม
ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตอนนี้ยังนั่ง
แต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้อง ทุกท่านด้วยความเคารพว่า
รักษาการอยู่นะฮะ
ผมไม่
ทีนี้ไอ้ที่ว่าถ้า
ทะเลาะกับใคร
คือถ้าพรรคไม่ขับออกอะเพราะว่า
ประสบการณ์
ตัวเองไม่ขึ้นกับหัวหน้าพรรคไม่ขึ้นกับพรรคแล้วอย่างเงี้ย
ที่ผ่าน
ค่ะ
แล้วจะอยู่กันยังไงก็อยู่กันไปอย่างนี้
พรรคพรรคหนึ่งมามากพอ
คือถ้าลาออกก่อนเนี่ยสิ้นสภาพการเป็นสสเลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องรอให้เขาขับออกนะครับ จากนั้นช่วงบ่ายนะครับร้อยเอกธรรมนัสนัดสสในฝั่งของตัวเอง
ไม่จำเป็นต้อง
มาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็มีมาหลายคนฮะ นำโดยคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะฮะ ก็มากันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองคน ที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันไม่รวมกับที่มีชื่อแต่ไม่ได้มานะ
อืม
เป็นสสเขตทั้งหมดนะฮะเพราะว่าสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีคนเดียว ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นั่นซ้ายมือนะครับ แต่ในจำนวนของสสที่มาที่กระทรวงเกษตรมาในซี่ของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีคุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์นะฮะสสเพชรบูรณ์เขตห้าพรรคพลังประชารัฐ คุณวันเพ็ญนี่เป็นภรรยาของคุณสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่อยู่ในซีกของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร
ค่ะ เพราะว่าคุณสันติพร้อมพัฒน์ ไปพบพลเอกประวิตรน่าจะอยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัด
คือพอร้อยเอกธรรมนัสเขานัดว่าเขาจะแถลงข่าวจะ รวบรวมสสมาแถลงที่กระทรวงเกษตรเนี่ย ทั้งฝั่งของซีกบิ๊กป้อมบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมพรรค
ค่ะ
และจะแถลงข่าว สุดท้ายยกเลิกการแถลงข่าวแต่ให้สสเนี่ยมารวมตัวกันที่บ้านป่ารอยต่อ
ค่ะ
กลายเป็นว่าสามีอยู่บ้านป่าภรรยาอยู่กระทรวงเกษตร นี่ฮะตกลงเอ๊ะ เอ๊ะทางฝั่งนี้เขาจะไปทางไหน
ค่ะ
นี่นะฮะสุดท้ายนะเหมือนกับมันมีรายชื่อซ้อนกันอยู่นะครับว่าในในซีกของสสที่เพชรบูรณ์ของพลังประชารัฐเนี่ยว่าจะอยู่ซีกไหนกันแน่นะครับ คุณไผ่ลิกนะฮะได้นำสส มอบดอกไม้ให้กำลังใจกับร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับแล้วก็ประกาศว่าขออยู่เคียงข้างร้อยเอกธรรมนัสขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ามีสสที่อยู่เคียงข้างนะ ตอนที่มาแถลงข่าวร่วมกันในวันนี้เนี่ย คือมีสสอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง แล้วเดี๋ยวจะมาอีกเจ็ด รวมเป็นยี่สิบเก้า แล้วมีพรรคเล็กๆพรรคอื่นที่ส่งตัวแทนมาเนี่ย อีกห้าคน
อืม
รวมเป็นสามสิบสี่
อืม งั้นทางฝั่งบิ๊กป้อมจะเหลือเท่าไหร่อะคะ
เพราะว่าพลังประชารัฐนี่เขามีสี่สิบ
ค่ะ
ถ้าอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสยี่สิบเก้าบิ๊กป้อมเหลือสิบเอ็ด
อืม
แต่ร้อยเอกธรรมนัสบอกผมได้พรรคเล็กมาเพิ่มอีกห้า
ค่ะ
รวมเป็นสสในมือของผมเนี่ยสามสิบสี่นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลขที่ซ้อนกันไปซ้อนกันมาตอนนี้เนี่ย
อืมใช่ๆ
ใครจะไปดึงใครเพิ่ม อะไรยังไงได้หรือเปล่านะฮะเอาลองฟังการแถลงข่าวที่กระทรวงเกษตรของร้อยเอกธรรมนัสนะครับ
เอาเป็นว่าพวกเราที่ยืนอยู่นี้เป็นพรรครัฐบาล
แล้วพวกที่ไปอยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อนี่คือไม่ได้เป็นใช่ไหมหรือ
อันนี้เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับนะครับ เราจะไม่ก้าวล่วงถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นพรรครัฐบาลในนามของพรรคพลังประชารัฐ
ก็ในนามกลุ่มผม
กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสังกัดพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมณเวลานี้นี่ยังเป็น
เราพรรคพลังประชารัฐนะครับ
แต่ว่าเป็น
เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพียงแต่มีคนบางกลุ่มที่พยายามที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดภายในพรรคเพราะผมบอกแล้วว่าต้องขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเราต้องให้เกียรติแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้นำเขาท่านได้ตัดสินใจว่าท่านจะเลือกใครท่านจะเอาใครนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญตรงนี้มันเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าในกลุ่มของท่านนี้ส่งชื่อไปคือส่งชื่อเดิมก็คือส่งชื่อท่านใช่ไหมคะ
คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารู้แปดโมงครึ่งนั่นต่างหาก
เจ็ดที่จะมา
ครับผม
ยี่สิบสองบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเก้าบวกอีกห้า
อืม ครับ
เป็นสามสิบสี่โอเค
ครับ
ที่ยืนอยู่กับท่านนี่คือเป็นราย
งวดหน้าสามสี่
อืม นักข่าวช่วยบวกเลขให้ด้วยค่ะ
ต้องเอาให้ชัวร์ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวงงเห็นไหม
สามสี่เหรอคะ
ยี่สิบเก้าคือพรรคเดียวกันพลังประชารัฐ
อืม
อีกห้าเนี่ยมาจากพรรคเล็กนะครับ แล้วก็บอกว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้เอาเป็นว่าเป็นรัฐบาลก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ แล้วเดี๋ยวดูว่าทาง พรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเลือกใครพรุ่งนี้แปดโมงครึ่งจบ ก็คือหมายความว่าจะส่งรายชื่อรัฐมนตรี ในซีกของพลังประชารัฐของร้อยเอกธรรมนัสไปให้
ค่ะ เพราะเอ๊ะเมื่อวานนี้เรารายงานข่าวไปว่าบิ๊กป้อมบอกว่าเคลียร์กับทางเพื่อไทยแล้ว แล้วก็ส่งรายชื่อไปแล้วด้วย
บอกส่งไปแล้ว
ค่ะ
แล้วตามรายงานข่าวที่ว่ามีนักข่าวโทรไปหาบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมบอกอ๋อไม่มีชื่อธรรมนัสเพราะว่ารัฐบาลเขาไม่เอา
อืม
อ่าร้อยเอกธรรมนัสก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งเหมือนกันเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาจะเอาใคร
ค่ะ ก็ให้นายกรัฐมนตรีเลือก
เพราะว่านายกต้องเป็นผู้เลือกครม.อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเดิมพลเอกประวิตรนะครับนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคบ่ายวันนี้นะครับที่ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐนะฮะแต่สุดท้ายแจ้งยกเลิกการประชุมนะครับแล้วก็ให้สสในซีกของบิ๊กป้อมเนี่ยไปที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดแทนนะฮะ นี่ตามรายงานข่าวบอกไปแล้วบอกห้ามออกด้วย
อืม
แต่ตอนนี้น่าจะออกมาได้แล้วล่ะ
โอ้โหการเมืองวันนี้เข้มข้นเดี๋ยวต้องรอฟังคุณทักษิณให้สัมภาษณ์
ครับ อืม
โอ้ยพูดถึงหลายอย่างเลยอะ <laughs> ว่าตกลงจะเลือกใคร
ครับ อ่า
ตอบด้วยนะว่าตกลงจะเลือกใคร
ครับ